Oh, okay. Okay. All right. Okay. All right. Oh, okay. All right. Oh, you wanna buy me things that
สวัสดีนะคะอู้ไม่พูดสวัสดีมานานมาก ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปที่ฟ้าจะมาแนะนำ tips and trick แล้วก็เทคนิคสำหรับสาวๆ ที่อยากจะแต่งหน้าผิวแทน มีหลายๆคนทักเข้ามาเยอะว่าแบบ เฮ้ยแต่งหน้าผิวแทนแล้วบางทีมันดูหมอง มันดูไม่แทน มันดูด่างๆ ดูนั่นนี่มีเทคนิคยังไงบ้าง วันนี้ฟ้าก็เลยตัดสินใจนะคะ ที่จะทำคลิปแนะนำเลยว่าเฮ้ยถ้าเราอยากจะแต่งหน้าผิวแทน แต่ว่าเราไม่ได้แทนขนาดนั้นเนี่ยมีเทคนิคแล้วมีขั้นตอนยังไงบ้างให้มันดูแบบว่ามันดูบ่มแดด มันดูแทนโดยที่มันดูไม่หมองนะคะ ทุกคนวันนี้ก็จะมาแชร์เคล็ดลับที่ฟ้าใช้เป็นประจำฟ้าได้ inspire มาจากลุคแต่งหน้าแบบว่าวัยรุ่นฝรั่งนะคะ ทุกคนที่ Pinterest ที่ ไอ จี อะไรอย่างงี้ก็เลย create ลุคนี้ออกมา ก็คือบ่มแดดผิวแทนมีความเป็นกระแต่งตามไม่เยอะเน้นความเฉี่ยวน่าเลยค่ะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบลุคนี้กันนะคะ และที่อยากจะรู้ว่าฟ้าใช้อะไรบ้างและทำอย่างไรให้ผิวดูแทนบ่มแดดขนาดนี้ก็ไปดูกันต่อได้ในคลิปนี้เลยจ้า let's go มาค่ะทุกคนตอนนี้ทางเราก็หน้าเปลือยหนักมากนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยก็ขั้นตอนแรกนะคะ ต้องบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยฟ้าต้องการผิวที่ค่อนข้างที่จะแบบ สวยฟ้าก็จะบำรุงผิวแล้วก็เตรียมผิวเยอะหน่อยเพราะว่าอยากให้งานผิวแบบสุดปังนะคะ วันนี้ก็ขั้นตอนแรกเลยเหมือนจะเข้าสปอนเซอร์ปะไม่มีค่ะทุกคน no sponsor นะคะ ก็ตัวแรกเลยที่ฟ้าจะใช้ก็คือจังเซมูน Essential Mood Cream ตัวนี้บอกเลยว่าทำให้ผิว glow มาก แล้วก็ทำให้ผิวชุ่มชื้นมากๆ แต่ว่าน้ำหอมก็เยอะนะคะ ทุกคนดังนั้นใครที่แพ้น้ำหอมเนี่ยก็ไม่ต้องใช้นะคะ ตัวนี้เหมาะสำหรับใครที่ผิวแห้งนะคะ ทุกคนใครที่ผิวมันไม่แนะนำเลยนะ ลงสองรอบนะคะ ทุกคนเพื่อความปัง โอ้ยแก้มนะสูเป็นตาอยากเอาไปขายเนาะเป็นตาชั่งน้ำหนักแล้วแบบรวยอย่างนึกออกปะลงเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเห็นได้เลยว่าผิว glow มาก แล้วตอนนี้ผิวก็คือลื่นนุ่มชุ่มชื้นมากเลยนะคะ ก็เหมาะสำหรับคนผิวแห้งเนาะใครที่อยากแบบอยากเตรียมผิวให้ผิวสวยๆนะคะ แนะนำตัวนี้เลยของจังเซมุนนะจ๊ะต่อไปนะคะ ทุกคนก็จะเบลอใบหน้าด้วยทัชชาตัวนี้เลยไม่ค่อยได้ใช้เลยนะคะ ทุกคนเพราะส่วนใหญ่ไม่ค่อยเน้นเบลอใบหน้านะฟ้านะขี้เกียจไม่ใช่อะไรลงไปที่รูขุมขนตรงกลางใบหน้าจะเน้นแบบการ tap เอานะคะ กดลงไป ถ้าใช้ผลิตภัณฑ์เบลอรูขุมขนเนี่ยไม่แนะนำให้แบบถูไปถูมาไม่อย่างนั้นมันจะเป็นคราบเนาะก็อัดมันเข้าไปค่ะกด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 จังซี่แหละสูแล้วมันก็จะเบลอนะคะโอเค รูขุมขนคืออะไรไม่รู้จักลงไปสองรอบนะคะ หายเลย ขออีกนิดนึงนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวฟ้าจะลงตัวนี้เลยนะคะ เป็นไฮไลท์เนื้อครีมของ Charlotte Tilbury เป็นหนึ่งในไฮไลท์เนื้อครีมที่ดีที่สุดแล้วตั้งแต่ฟ้าเคยใช้มาอันนี้ต้องขอต้องขอ confirm เลยนะคะ ก็จะลงไปที่ตรงช่วงบริเวณที่ฟ้าอยากจะไฮไลท์เลยนะคะ โอ้โอ้เยอะโพดอย่าลงเยอะขนาดนี้เนาะ ดูดิ แล้วก็ลงที่หน้าผากด้วยเพื่อที่จะให้หน้าผากของเรา glow ถ้าใครยังไม่รู้ก็คือฟ้ามีปมมากค่ะ ฟ้าอยากได้หน้าผากเหมือนคนฉีดโบท็อกคือฟ้าอยากได้หน้าผากที่มันแบบ glow glow เหมือนแบบ glow glow เหมือนคนมีลูกโป่งในหน้าผากนึกออกปะแต่ทางเราหน้าผากแคบมากแล้วก็ matte มากไม่มีความ glow ใดๆ ดังนั้นวันนี้เราจะพยายาม create สิ่งนั้นนะคะ blend ด้วยนิ้วมือเลยค่ะ blend blend ไปเลยทั่วๆ ใต้ตาด้วยก็ดี การที่เราลงไฮไลท์เนื้อครีมที่ใต้ตาเนี่ยก็จะช่วยทำให้คอนซีลเลอร์ของเราดูแห้งน้อยลงนะคะ เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งทำให้ใต้ตาเราดูแห้งน้อยลงนั่นเอง อันนี้เราไม่ต้องเกลี่ยแบบเป๊ะมากเพราะว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราก็ลงรองพื้นทับอยู่ดี แต่การลงเนื้อครีมแบบนี้ก่อนเนี่ยก็จะทำให้แบบระหว่างวันมันก็จะโผล่ขึ้นมานึกออกไหม glow ได้แค่นี้แหละหน้าผากกูเนี่ย จากนั้นเดี๋ยวเรามา color correct ใบหน้านิดนึงนะคะ ก็คือการปรับสีผิวเนาะก็เดี๋ยวฟ้าจะลง corrector ของ Fenty ตัวนี้เลย อันนี้คือ Bright Fix Eye Brightener สี Honey เบอร์สิบนะคะทุกคนไม่เคยใช้เลยนะ อันนี้เป็น first impression เลย ก็จะบีบลงมาที่หลังมือก่อนนะคะ แล้วก็ใช้แปรงของ Rare Beauty ในการลง แปรง concealer ของ Rare Beauty เนี่ยเป็นหนึ่งในแปรงไม่ใช่หนึ่งสิ เป็นแปรง concealer ตัวเดียวในชีวิตที่ฟ้าใช้แล้วฟ้าไม่ต้องตามด้วยฟองน้ำเลยอะ อันนี้เรื่องจริงยิ่งกว่านิยายนะคะ ปกติฟ้าเป็นคนที่แบบถ้าใครติดตามฟ้าก็จะรู้ว่าฟ้าไม่ใช้แปรงในการลงคอนซีลเลอร์เลย แต่แปรงอันนี้ของ Rare Beauty คือสุดปังมาก แต่ณตอนนี้มันอาจจะเกลี่ยได้ไม่เนียนมากเพราะใช้บ่อยแล้วแล้วมันค่อนข้างที่จะเปียกนะคะทำให้ขนมันเป็นก้อนนิดนึง แต่ถ้าแบบใช้ตอนแรกหรือว่าถ้าล้างแปรงอะไรอย่างนี้เนี่ยคือดีมาก อ่ะฟ้าก็ correct ใบหน้าประมาณนี้เลยนะคะทุกคน แล้วฟ้าก็จะใช้แปรงตัวนี้ในการ blend นะคะ แปรงของ Rare Beauty ดีมากทุกคน ใครที่อยากได้แปรงลงรองพื้นหรือว่าแปรงเกลี่ยคอนซีลเลอร์นะคะ Rare Beauty is very good correct ใบหน้าเสร็จแล้วนะคะ ผิวของเราก็จะดูสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นเนาะก็โอเคเลยนะคะสำหรับ corrector ตัวนี้ของ Fenty จากนั้นนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาลงรองพื้นกันนะคะ ก็เดี๋ยวฟ้าจะใช้ตัวนี้เลย อันนี้คือ Becca Light Shifter Dewing Tint นะคะ ก็เป็นเหมือนแบบรองไม่ใช่รองพื้นนะก็เป็นเหมือน tint ก็คืออะไรวะ tint ก็คือประมาณว่าแบบไม่ได้ปกปิดอะไรมากมาย แต่ว่าให้สีผิว tint คืออะไรวะ งัดความเป็นบล็อกเกอร์ตัวเองออกมาก่อน ก็เป็นเหมือนรองพื้นที่แบบบางเบามากๆ แล้วก็ไม่ปกปิดนะคะ ทุกคนประมาณนี้ แต่ว่าฟ้าเคยลองใช้แล้วฟ้าชอบสีมากๆทำให้ผิวฟ้าดูแทนมากเลยนะคะ ฟ้าก็เลยจะใช้น้องคนนี้ในวันนี้ทำให้ผิว glow สวยก็ใครที่แบบว่าเฮ้ยไม่ได้ต้องการความปกปิดอยากได้ลุค everyday look ผิวสวยเบาสบายผิวเหมือนทาครีมก็แนะนำตัวนี้เลยนะคะ เนื้อก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะทุกคนดูหนาเหมือนกันนะ แต่ว่าพอลงแล้วมันไม่หนา และมันมีความ glow ในตัวเยอะมาก มันเป็นเหมือนไฮไลท์เบาๆนะคะ ทุกคนสวยมาก ลงด้วย puff cushion นะคะทุกคนกลิ่นเหมือนช็อกโกแลตเน่าเลยค่ะ เฮ้ยช็อกโกแลตเน่ามันเป็นยังไงวะ มันมีปะ คือจริงๆ อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้ปกปิดมากวันนี้ฟ้าเลยใช้ corrector ก่อนเพื่อที่จะแบบปรับสีผิวเนาะ ใครที่อยากใช้งานรองพื้นเบาๆ หรือว่าแบบเบาสบายผิวเนี่ยก็แนะนำให้ลง corrector ก่อนจะทำให้เราลงคอนซีลเลอร์และรองพื้นน้อยลงนะคะ นี่ก็คือครึ่งหน้าที่ลงนะคะ ผิวก็จะดู glow มาก ข้างนี้ก็จะดูแบบว่า ไม่เป๊ะเท่าไหร่แต่ข้างนี้ก็จะดูเฮ้ยสีผิวดูสม่ำเสมอ ดูผิว glow ดูผิวสุขภาพดีนะคะ แต่ว่าผลิตภัณฑ์แบบนี้คือไม่เหมาะกับคนผิวมันนะคะทุกคน เวลาฟ้าอยากจะแต่งหน้าผิวแทนเนี่ยฟ้าก็จะใช้รองพื้นที่เข้มกว่าสีผิวฟ้าประมาณครึ่งเฉดถึงหนึ่งเฉดนะคะ เพราะว่าครึ่งเฉดหนึ่งเฉดเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างมากขนาดนั้น แต่มันก็แทนลงเนาะโอ้ยผิวสวยมาก glow แบบ glow มาก เหมือนแบบกำลังทอดไข่ดาวอยู่แล้วหน้าก็ตกลงไปที่หม้อน้ำมันคอนซีลเลอร์วันนี้ก็จะใช้ Zoeva ตัวนี้เลยนะคะ ไม่ใช้น้องมานานมาก แล้วก็จำได้ว่าชอบน้องมากๆ แต่อยู่ดีๆก็ลืมใช้ไปนะคะทุกคน ก็วันนี้ฟ้าใช้เป็นเบอร์ หนึ่งสี่ศูนย์ นะคะ ทุกคนใช้เฉดนี้เพราะว่ามันไม่สว่างมากและมันค่อนข้างที่จะติดเหลืองมากๆเลยนะคะ ทุกคน ซึ่งการแต่งหน้าผิวแทนเนี่ยแนะนำให้ใช้คอนซีลเลอร์ที่ติดเหลืองแล้วก็แนะนำให้เปลี่ยนคอนซีลเลอร์นะ ถ้าเราลดเฉดสีของรองพื้นก็ควรลดเฉดสีของคอนซีลเลอร์ด้วยนะคะ เวลา blend คอนซีลเลอร์สิ่งหนึ่งที่อยากแนะนำมากๆก็คืออย่าถูค่ะทุกคน ฝ้ายเห็นหลายๆคนชอบแบบเหมือนแบบประมาณนี้แบบถูถูก่อนแล้วค่อยกดกดซึ่งมันทำให้เป็นคราบและมันทำให้ตกร่องง่ายกว่าเดิมนะคะ ทุกคนดังนั้นเนี่ยการ blend คอนซีลเลอร์พยายามกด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 แล้วก็เน้นตรงบริเวณที่เราอยากปกปิดมากที่สุดนะคะ อย่างฟ้าเนี่ยฟ้าจะกดแบบ แบบนี้เลยอะกดตรงที่ฟ้าอยากได้ความปกปิดจริงๆ แล้วพอฟ้าโอเคแล้วฟ้าก็ค่อยค่อยๆ blend มันออกไปนะคะ ทุกคน แล้วเวลาฟ้า blend คอนซีลเลอร์เนี่ยฟ้าจะ blend ให้มันถึงแบบช่วงขมับตรงนี้ <laughs> ขมับเขาเรียกถูกไหมก็ไม่รู้นะ แต่ช่วงตรงนี้เพื่อที่จะทำให้หน้าของเราดูยกขึ้น ต่อไปนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามา contour ใบหน้ากันนิดนึง วันนี้จะใช้ contour เนื้อครีมของ Fenty Beauty นะคะเพราะฟ้าอยากได้สีที่ค่อนข้างที่จะเข้มเนาะฟ้าก็จะผสมสีช็อกโกแลตนะคะ ทุกคนเข้มมากแล้วก็สีเอ่อ Teddy นะคะ นี่เลยสองสีนี้ผสมกันนะคะ ทุกคนเพื่อเพื่อที่จะได้สี contour ที่ชัดมากๆ ใช้แปรงของ Rare Beauty ในการลงนะคะ แล้วเวลาฟ้าลง contour เนี่ยฟ้าจะลงให้มันเหนือโหนกแก้มนิดนึงสูงกว่าโหนกแก้มเล็กน้อย เพราะถ้าเราลงตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้หน้าของเราดูแบบดูตกนะคะ ทุกคน ดังนั้นถ้าลงลงเหนือโหนกแก้มนิดนึงก็จะทำให้หน้าของเราดูยกขึ้นดู lifted แต่ใครที่แบบว่าขี้เกียจครีม contour ไม่ทำก็ได้นะ แต่ฟ้าแค่รู้สึกว่าทุกครั้งที่ฟ้าครีม contour ก่อนเนี่ยมันทำให้ contour ของฟ้าดูมีมิติกว่า แล้วดูแพงดูเนียนกว่าดูธรรมชาติกว่าการที่ฟ้าแบบลงแค่ฝุ่นอะดังนั้นถ้าใครไม่ขี้เกียจก็ลงครีม contour ด้วยฟ้ารู้สึกว่ามัน work กว่า ฟ้าก็จะใช้สีช็อกโกแลตนะคะ ที่เป็นสีเข้มที่สุด เน้นแค่ช่วงแบบโหนกช่วงนี้เลยอะค่ะทุกคนเพื่อให้หน้าของเราแบบดูเรียวมาก เนี่ยเห็นปะ มันจะทำให้หน้าเราดูมีกรอบมากขึ้น ก็คือฟ้าเนี่ยเน้นผลิตภัณฑ์ที่กรอบหน้าแล้วก็ค่อย blend เข้ามาตรงกลาง แต่จะไม่เน้นผลิตภัณฑ์ที่กลางหน้า ไม่อย่างนั้นมันจะทำให้ผิวของเราดูหมองมากกว่าผิวแทนนะคะทุกคน ก็อย่างที่บอกไปเลยว่าเราเนี่ยใช้รองพื้นที่เข้มกว่าสีผิว ดังนั้นคอนซีลเลอร์ contour ทุกสิ่งทุกอย่างก็ควร drop ลงมานะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะดูโดดได้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเซตใบหน้ากันนะคะฟ้าก็จะใช้แป้งฝุ่นของ Laura Mercier เลยนะคะ เป็นสี Honey เนาะ ก็สี Honey เหมาะสำหรับใครที่ผิวแทนนะคะ ทุกคนมันจะแบบเออมันจะขัดผิวเรามากกว่า มันจะเข้ากับโทนสีผิวเรามากกว่า แต่ว่าใครที่ผิวแบบผิวขาวอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้สี translucent อันเดิมได้เลยนะคะ ฟ้าจะพยายามโฟกัสผลิตภัณฑ์ที่เปลือกตาและใต้ตาจริง ๆ จะพยายามไม่แบบ blend ให้มันไปถึงโหนกแก้ม ไม่งั้นความ glow ที่เราสร้างไว้มันก็จะหายนะคะ และการที่เราใช้แป้งฝุ่นที่ติดโทนเหลืองแบบนี้เนี่ยเอามาเซตใต้ตาแล้วมันก็จะทำให้ใต้ตาของเราดูสว่างขึ้นด้วยนะคะ แล้วฟ้าก็จะเอาผลิตภัณฑ์ที่เหลือที่แปรงเนี่ยมากดๆที่กลางแก้มนะคะ เพราะแป้งตัวนี้ช่วยเบลอใบหน้าด้วย ดังนั้นลงที่กลางแก้มตรงรูขุมขนเนี่ยก็จะทำให้ผิวหน้าของเราเบลอไปด้วย แล้วก็กลางหน้าผากด้วยค่ะ นี่ประมาณนี้นะคะ กลางหน้าของเราก็จะ matte แต่ข้างๆก็ยังคง glow อยู่ ซึ่งคือสิ่งที่เราต้องการ ต่อไปนะคะทุกคนเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆ ก็คือการบรอนซ์ใบหน้าค่ะ วันนี้ฟ้าก็จะใช้ bronzer ของ MAC เลยนะคะ สี Give Me Sun นะคะ ทุกคนอันนี้เป็น bronzer ที่แบบ เป็นโทนสีผิวน้ำผึ้งที่สวยมาก แล้วก็ฟ้ายังไม่ฟ้ายังไม่เจอ bronzer ตัวไหนที่เป็นโทนสีนี้ที่สวยได้ขนาดนี้นึกออกไหมคะ ฟ้าก็จะลงตัวนี้เลย อย่างที่บอกไปเลยว่าโฟกัสจากกรอบหน้านะคะ แล้วก็ค่อย blend เข้ามาที่กลางหน้า อันนี้เนี่ยเราสามารถ blend มากลางหน้าได้มากกว่าครีม contour ที่เราลงเมื่อกี้ เพราะว่ามันจะแบบมันจะเบาหน่อย แล้วมันก็จะติดโทนส้มหน่อยทำให้ดูแทนมากกว่าดูด่างนะคะทุกคน แต่ก็เน้นผลิตภัณฑ์ที่กรอบหน้าที่เหลือที่อยู่ในแปรงก็ค่อยเอามา blend blend ทั่วใบหน้านะคะ เหลือๆตรงไหนก็ปัดๆไป นี่เน้นตรงจมูกเพื่อให้ดูบ่มแดด แล้วฟ้าก็เอาแป้งของลอร่านะคะ ทุกคนมา bake ใต้โหนกแก้มนิดนึงเพื่อให้สี contour ของเรามันชัดขึ้นนะคะ เรามาไฮไลท์ใบหน้ากันนะคะ ทุกคนก็จะใช้ไฮไลท์ Trio ตัวนี้ของ Pat McGrath เลยนะคะ อันนี้สวยมาก ถ้าใครที่อยากได้ไฮไลท์ที่แนบผิวแล้วดูแพงและพุ่งเนี่ย ต้องมีค่ะ มันสวยมาก วิธีการใช้ของฟ้านะคะ ทุกคนฟ้าก็คือผสม สาม สีเลย แต่ว่าจะเน้นสีทองมากที่สุดนะคะ เนี่ยอันนี้คือ <laughs> ลงแค่นี้นะ ยังไม่หมดแปรงนะคะ มีใครให้มากกว่านี้ไหม แล้วฟ้าก็จะลงแบบเหนือโหนกคิ้วด้วย เพื่อที่จะให้หน้าของเราดู glow เวลาหมุนหน้ามันก็จะดูเปียกๆ ทั้งๆที่มันไม่ได้เปียก สวยมาก ใครที่อยากได้ไฮไลท์หนังปลาทูนะคะ ปลาทูที่แบบเป็นปลาทูเกรด A เนี่ยแนะนำเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาแต่งตากัน ฟ้าก็จะใช้ palette Too Faced ตัวนี้เลยนะคะ สีที่ฟ้าจะลงก็คือสี Maple นะคะทุกคน สีนี้เลย ลงน้อยๆเลยค่ะทุกคน แค่ให้เปลือกตาพอมีสีเล็กน้อยนะคะ วันนี้เราจะไม่แต่งสีตาให้มันชัดมากเท่าไหร่ และฟ้าก็จะใช้สีนี้นะคะ ทุกคนทำเป็นอายไลเนอร์เบาๆฟุ้งๆนะคะ จะเน้นแบบเส้นบางๆเลยนะคะทุกคน ให้ชิดโคนขนตาที่สุด แต่ฟ้าก็จะ wing ให้มันแบบเป็น cat eye สุด แล้วฟ้าก็จะใช้สีนี้นะคะ ทุกคนเป็นสีไฮไลท์หัวตาวันนี้ แล้วก็ใช้แปรงเดิมแตะไปที่สีน้ำตาลเข้มที่เราใช้เป็นสีอายไลเนอร์นะคะทุกคนทำให้หัวตาของเราเนี่ยดูยาวแล้วก็ดูเป็น cat eye ทีนี้เดี๋ยวเรามาปัดมัสคาร่ากันนะคะ ใช้มัสคาร่า Maybelline The Colossal ตัวเดิม ลูกรักนะคะ แล้วก็ปัดไปเลย ปกติเราจะปัดตรงๆใช่ไหมคะ แต่วันนี้ฟ้าจะเน้นแบบออกข้างหน่อย แล้วก็เน้นมัสคาร่าเยอะๆที่หางตา แล้วทีนี้ฟ้าจะติดขนตาปลอมนะคะ ใช้ขนตาที่ไม่ยาวมากและไม่ฟุ้งมากเพื่อให้มันดูน้อยที่สุดเนาะ ฟ้าก็จะเน้นลงไปที่หางตาเลยนะคะ ตรงไหนที่เป็นคราบขาวๆของกาวหรือแป้งอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ฟ้าก็จะเอาอายไลเนอร์มาเก็บรายละเอียด ต่อไปเดี๋ยวเรามาปัดแก้มกันนะคะ ใช้ Tom Ford ตัวนี้เลยสี ศูนย์ห้า นะคะ ทุกคน Ravish ลงด้วยแปรงแบบนี้นะคะ ไม่อยากได้สีที่มันฟุ้งเท่าไหร่วันนี้อยากเน้นช่วงบริเวณจมูกหน้าแก้มตรงเนี้ยปัดขนตาล่างเล็กน้อยนะคะทุกคนโอเคทุกคนเมื่อกี้ฟ้าเพิ่งไปเขียนคิ้วมานะคะ เดี๋ยวตอนนี้ฟ้าจะทำกระปลอมเนาะ ก็จะใช้ที่เขียนคิ้วของเคสตัวนี้เลยนะคะ ใช้สีนี้ในการทำกระปลอม ระหว่างที่วาดกระนะคะ จะบอกว่าอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากเลยก็คือถ้าแต่งหน้าผิวแทนเนี่ยระวังกับสี blush on นิดนึงนะคะ ทุกคนอย่าใช้ที่มันแบบสว่างเกินไป เพราะว่าถ้าใช้สี blush ที่มันสว่างเกินไปเนี่ยมันจะดูแบบแปลกมากทุกคนมันจะดูมันจะดูโดดมันจะดูลอยมากๆ หรือไม่ไม่ต้องเข้มก็ได้แต่หมายถึงว่าอย่าให้มันสว่างมากแค่นั้น ทีนี้เดี๋ยวเรามาทาลิปกันนะคะ ทุกคนวันนี้ฟ้าก็จะใช้วัฒานิกานะคะ สี Very วัฒานิกาเป็นสีหนูที่ชอบมากใช้ตลอดเลยตั้งแต่ได้มา ก็จะลงไปเลย นี่ แล้วฟ้าก็จะตามด้วย gloss นะคะ ทุกคนของ Fenty Beauty ตัว Heat นะคะ สวยมากอันนี้ ลงทับไปเลย มันจะมีสีเบาๆ เห็นปะสวยมากทุกคน อันนี้คือ must have มาก
Oh, okay. Okay. All right. Okay. All right.
และนี่เลยนะคะ ทุกคนก็คือ finish look ของเราในวันนี้นะคะ หลังจากที่แต่งหน้าเสร็จแล้วจะบอกว่าชอบลุคนี้มาก ตอนแรกก็แอบกังวลเหมือนกันนะว่าแบบเฮ้ยมันจะ work ไหมนะ มันจะเป็นยังไงมันจะดูด่างๆหรือเปล่า แต่พอแต่งออกมาแล้วก็รู้สึกว่าชอบมากเลยนะคะ เพราะว่าฟ้าเนี่ยไม่เคยทำแบบว่าบ่มแดดตรงจมูกที่มันหนักขนาดนี้ไม่เคยลง contour เข้มขนาดนี้ที่จมูกนะคะ ทุกคนแต่ว่าพอแต่งออกมาเสร็จแล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็เก๋ดีนะคะ ทุกคนก็ไปลองแต่งตามกันได้นะคะ ก็นั่นเลยค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบเทคนิคในการแต่งหน้าผิวแทนนะคะ ทุกคนหวังว่าทุกคนจะสามารถเอาไปใช้ได้เนาะก็ประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ฟ้าด้วยนะคะเพื่อมาช่วยฟ้าได้เยอะมากๆ ถ้ายังไม่กด subscribe นะคะ ทุกคนอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ ทุกคน สวัสดีค่ะ บาย.